สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Bleach นะครับ เทพมรณะนะ หรือว่าชื่อเกมมันชื่ออะไรนะ Bleach Soul Reaper นะครับ Save C นะครับ วันนี้เพิ่งเปิดใหม่ร้อนๆสดๆนะครับเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกตัวละครที่มาแล้วตอนนี้แล้วยังไม่มานะ บางคนรีหาปู ปูเอาไม่ออกครับไปรับปู500 บาทปูก็ไม่มานะ อันดับแรกคือไปใส่โค้ดก่อนนะครับ กดขวาล่างเพื่อนๆเห็นคำว่าฟันเฟืองไหมครับ เสร็จแล้วเห็นเพื่อนๆเห็นคำว่า gift code ไหม redeem เพื่อนๆใส่ตรงช่องนี้เลยครับ แปะเลยครับ ปิ้ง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  ก็มันจะได้เพชรด้วยครับ แล้วก็ได้ของเขาเรียกว่าอะไรนะ up level ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็คือ ทำยังไงให้เรามีตั๋วทองทั้งหมด 30 ตั๋ว ทำยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าจะเปิดตัวเอาฝั่งขวาเนี่ยเป็นมันต้องใช้ตั๋วทอง เปิดทั้งหมด 30 roll ทำยังไงต่อการรีหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ อันดับแรกคือให้เพื่อนๆกดคำว่า unlock slot เพื่อนๆเห็นตรงกลางไหมพอเข้ามาอันนี้คือ quest รอบ2 quest รอบแรกมันจะเป็นปลดพลัง 3,000 ปลดเลเวลหมีจำไม่ได้แล้วอ่ะผ่านด่าน 28 ถ้าเป็นรอบ 2 จะ 33 แล้วก็อันนี้มันสู้ arena 4รอบ ไอของหมีนี่คือรอบ 2 นะ อันนี้หมีแนะนำนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะรีจริงให้เล่นจบรอบ 2 ครับ เพราะว่าจริงๆมันใช้เวลาเล่นไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ มาเล่นเล่นรอบ 2 เนี่ยใช้แค่ผ่านแค่ด่าน 38 แล้วก็เลเวลตัวละครแค่ 21 แล้วก็เป็นในส่วน pass stage ด่านยาก 33 แค่นั้นเอง แล้วก็ตี arena มันจะได้รอบหนึ่งคือ quest หนึ่งได้ตั๋ว 3 ถูกไหมครับ 4 quest ก็ 12 ทั้งหมดเนี่ยคือเพื่อนๆจบ 2 รอบก็จะได้ทั้งหมด 24 ตั๋วถูกไหมครับ หลังจากที่เพื่อนๆไถด่านอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยมี 24 ตั๋วเริ่มแรกมามันจะให้อยู่ 3 ตั๋วด้วยก็เป็น 27 ตั๋วถูกไหมครับ เสร็จแล้วเพชรฟ้าเพื่อนๆอย่าไปทะลึ่งกดนะ บางคนเอาไปลงตั๋วหมดเลยอย่าพึ่งครับ เพชรฟ้าเพื่อนๆไปกดเจ้าตู้คอนก่อนแน่ๆผมคอนซามาเองนะ เอาเพชรฟ้าไปกดใน spin เลยครับ มันจะได้คืนนะ อันนี้หมีกดไป 888นะ ได้คืนมา1,100คือไอ้ตู้ คอนเนี่ย เราเอาเพชรไปลงยังไงก็ได้เพชรคืนครับ ไม่มีขาดทุนนะ มันจะมีให้เรากดหลายรอบครับเพชร150 200 อันนี้หมีจำไม่ได้ขออภัยนะครับ เพื่อนๆมีเพชรฟ้าอะไรกดไปเลยเห็นไหมรอบหน้าเจ้าคอนบอกว่าคุณต้องมีเพชรฟ้าถึง 2,088 จะได้กลับมา ถ้าโชคดีก็มีโอกาสไปถึง 4,000 เลยครับ ถ้าโชคดีนะ เกลือยังไงก็ได้กำไรครับ อาจจะกลับมาสัก2,400 2,500ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือมากดรางวัลออนไลน์นะครับ ตรงนี้อาจจะมีโอกาสได้เจ้านี่ครับเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั๋วทองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำ quest ทำกิจกรรมทั้งหมด แต่ว่าอันนี้หมีตั๋วจะไม่ถึงตามที่หมีบอกนะ เพราะว่าหมีเผลอไปกด 10 roll ไปแล้วประมาณนี้นะครับ ตั๋วตอนนี้หมีจะมีอยู่ 18 ใบแต่อย่าลืมนะ เราจะมีเพชรฟ้าเอาไปกดเพิ่ม ก็ เรามีนับก่อนนะ 28 24 3 27 แล้วก็เพชรฟ้าอีกประมาณเกือบเกือบ2,000หมีว่าประมาณ 24 3 37 roll อ่ะหมีว่า 37 roll มันต้องออกตัว S หลายรอบ อันนี้สำหรับคลิกเทคนิคนะครับสำหรับคนที่อยากเปิดตัว S หลายรอบคำถามต่อไปคือปู่มาหรือยังปู่ยังไม่มานะ ปู่ตะปู่ยามาโตะเกนริวเซนเอ้ยอะไรนะเกนริวไซที่แกนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยแกเป็นหัวหน้าหน่วยของหัวหน้าหน่วยอีกทีหนึ่งนะครับเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะ tier ให้ดูก่อนปิ๊งปิ๊งปิ๊งคือ tier ตรงเนี้ยอันเนี้ยหมีทำไปตั้งแต่ก่อนเกมเปิดแล้วแหละ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อนนะครับ ตอนนี้ปู่มายังปู่ยังไม่มานะ แต่ว่ามีได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ปู่จะมาหรือไม่ก็2-3วันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นตอนนี้เอาวันนี้เอาแบบเก่งเลยใช่ไหมเอาตัวไหนใช่ไหมมีแนะนำครับ ตัวที่ยังไม่มาตอนนี้คือปู่ยามาโตะตัวที่3แล้วก็เป็นในส่วนโยโรอิจิตัวที่5ตัวที่3ตัวที่5ยังไม่มา เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เปิดยังไงก็ไม่ออกครับ อย่างบางคนไปรับปู่ว่ายามาโตะผมรับปู่500ยังไม่มาแน่นอนครับ รับไปเถอะ ต้องรอปู่เลิงมาก่อนนะ ต่อไปในส่วนวันนี้ถ้าเกิดจะเปิดได้มีตัวไหนออกมาบ้างนะครับ ตัวที่เก่งเป็น damage ที่เก่งสุดตอนนี้ก็คือตัวแรกเลยครับ ซุยฟงนะครับ ซุยฟงเป็น damage ที่ทำสัญลักษณ์แล้วก็ตีแรงครับ เก่ง ต่อไปตัวที่4นะครับก็คือพ่อพระเอกอิชินนะครับ อันนี้เป็นตัวแทงที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ยังไงก็ควรเอา ถ้าเกิดเพื่อนๆกะเล่นสบายก็แนะนำว่ามีซุยฟง1ตัวแล้วก็อิชินแค่นี้เล่นง่าย แต่ถ้าเกิดอันนี้ตัวที่2ตัวฮิวเนี่ยมียังไม่แน่ใจมาหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้คนหาแต่ปู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้3ตัวตัว1ตัว ซุยฟงตัวคือตัว damage ตัวแรกตัวที่2เป็นตัวฮิวที่ดีที่สุด ถ้าเพื่อนๆได้ตัว1ตัว2แล้วก็ได้พ่อพระเอกอิชินเป็นตัวแท้งอีกตัวแค่นี้เล่นได้เลยนะได้3ตัวเทพก็จบเลย แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดไม่ได้ตัว tier S ก็ได้ตัว tier A ก็เก่งครับ อย่างถ้าเกิดเราไม่มีตัวที่2เป็นตัวฮิวใช่ไหมเป็นน้องผู้หญิงอะเอามายูริก็ได้ครับเป็นตัว tier A ได้หมดเลย แต่คือตัว tier A มันก็จะไม่เก่งทุกด้านเหมือนตัว tier S แค่นั้นเองหลักๆนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตกดลุยเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ขอซุยฟงครับ ขอซุยฟงซุยซุย อุ้ยผีเสื้อโถเอ้ยผีเสื้อนึกว่าจะซุยฟง เป็นโลนซ่านี่เองนะ โอ้เกม เปิด2ครั้งใช้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย480หรอ ต้องซื้ออะ นั่นแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บเพชรฟ้าแล้วไปกด coin เนี่ย เพื่อนๆจะได้อีก10 roll ก็อย่างที่หมีบอกก็ประมาณ37 roll 37 roll มันต้องได้ตัว S สัก2ตัวบ้างแหละ ถ้าเกิดไม่โดนเกลือแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวมีเปิดให้ดูต่อนะครับ ความเกลือตรงนี้ขอรับแต่เพียงคนเดียว เอาซุยฟงมาหน่อยดิ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้อิชิดะอิชิดะเรียบร้อยเลยนะครับ อย่างนี้ก็แปลว่ากูเกลือสินะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราได้ลูกแก้วตรงนี้เราจะสามารถเลือกตัวได้เลยครับนี่ดูเห็นไหม ลูกแก้วเราเลือกตัวอะไรใช่ไหมครับอันนี้หมีบอกเลยนะถ้าจะเล่นแบบยาวๆเอา damage ก่อนเลยซุยฟงก่อนตัวแรกเห็นไหมเขากดเครื่องหมายถูกให้เราเลยเห็นไหม คือกดเครื่องหมายถูกคือเขาแนะนำครับตัวแรกที่ควรเลือกจริงคือซุยฟงแล้วก็เอาพ่อพระเอกตัวซ้ายได้แค่2ตัวนี้เล่นยาวได้เลย แสดงว่าตัวฮิวตัวที่2ยังไม่มานะน้องผู้หญิงผมดำๆชื่ออะไรอะที่ในอนิเมะมันสู้ไก่นั่นอะเคมปาจิอะเคมปาจิเกือบตายอะตอนน้องเอาจริงอะ มีลืมชื่อแล้วขออภัยนะครับคือมีดูอนิเมะทุกเรื่องครับแต่คือจะให้หมีจำทุกตัวก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนขออภัยนะ ถ้าเราจะเลือกนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกนี่หมีแนะนำให้เปิดให้สุดก่อน บางทีเราเปิดได้อิชินเราก็เลือกซุยฟงถูกไหมครับถ้าเราได้ซุยฟงเราก็เลือกอิชินจบเลยเอาแค่2ตัวสำหรับวันนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอาจจะเล่นไปวันนี้แล้วเกิดพรุ่งนี้อ้าวปู่ยามาโตะมาก็ค่อยไปรีเล่นใหม่แค่นั้นครับจบ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องพูดคุยอะอิชินเลยเอ้ยซุยฟงเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยมียังดีกว่าครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดอีกรอบนึงเผื่อฟุก นั่นแหละอย่างที่หมีบอกครับไปเปิดเอาตัวเอาเปิดให้สุดก่อนเพราะเราก็อาจจะได้ตัวใช่ไหมล่ะเราอาจจะได้ตัวนะครับ สุดใส่สุดไปเลยโอ้โหคนจริงเขาไม่พูดกันเยอะ เนี่ยเพื่อนๆก็สุ่มเลยเอาซุยฟงหรือไม่ก็ แต่มันจะมีแลกจากกิจกรรมนะครับซุยฟงมีแลกกิจกรรมที่3กิจกรรมเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอาอิชินก็ได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆรอได้7วันอ่ะมันก็มีแจกอยู่แล้วนะครับ โอ้ย <laughs> ทำฉบับของหมีดั้งเดิมคนเดิมนะครับมีเกมไหนกูไม่เกลือบ้างเนี่ยลองบอกซิ มีเกมไหนไม่เกลือบ้าง ทำไกลช่วยคนอ่ะมาเยอะละ ช่วยทุกเกมอ่ะ
黒崎一護15歳、
บอกมีได้เลยว่ามีเกมไหนหมีไม่เกลือบ้างวะ
現在死神業代行。
เวลาถ้าเกิดมาติด quest แบบ BP 3,000 เพื่อนๆก็แค่ up level ครับ up ตัวละคร up level แค่นี้เองแล้วก็เอาตัวละครมาใส่ในทีมให้ครบ4ตัวพลังมันจะพุ่งแค่นี้ก็ 3,000 แล้วง่ายๆเลย เอาแบบง่ายๆเลยนะ ของหมีไม่มี quest อะไรแล้วครับก็จบเรียบร้อยแล้วก็
黒崎一護。
เดี๋ยวมีดูตรงนี้ให้ลูกแก้วลูกที่2มันใช้แต้มเมื่อไหร่วะลูกแก้วตัวรอบที่2เพื่อนๆต้องเปิดถึง100โลนะจะได้เลือกอีกตัวก็ อันนี้เขาก็ทำดีอยู่นะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังช่วยผู้เล่นได้ไงที่แบบว่า เกลือถึงขีดสุดอะไรแบบประมาณหมีอย่างเงี้ย ไปเปิด10โลฟ้าดิ ไอ้ฝั่งซ้ายมันมีโอกาสออกไหมมันมีโอกาสออกตัวเก่งๆไหมไม่น่าจะมีดูทรงละ ดูทรงน่าจะได้เป็นของมากกว่านะฝั่งซ้ายอ่ะ โอ้โหได้เศษแชทนี่รู้เรื่องละ <laughs> เศษตัวฟ้าเพียวๆเลย เศษแชท อ๋อไม่เอาได้เศษม่วงด้วยนะแต่ไม่รู้มีโอกาสออกตัวป่ะนะครับ คือซุยฟงได้จากกิจกรรม 7 วันครับ แล้วก็มีในส่วนแรกเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆเปิดเกลือได้อีก 2,000 ก็สามารถแลกได้ แต่คืออย่างที่หมีบอกว่าในช่วงแรกเราอาจจะเอาอิชิน1 ตัวแล้วก็
黒崎一護15歳、現在
ซุยฟง1 ตัว
死神業代行。
ต่อไปเพื่อนๆก็ต้องเอาซุยฟงไปซ้ำอยู่ดีครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเกมนี้มันก็ต้องหาตัวซ้ำมาเปิดอยู่ดีไม่งั้นมันไม่เก่งเห็นไหม ยังไงเราก็ต้องหาตัวซ้ำมาเปิดอยู่ดีครับ แล้วซุยฟงก็คือเป็น damage ที่หนักมากสำหรับวันนี้นะ ถ้าเกิดปู่ยามาโตะมาก็ให้ปู่นะ อ่ะต่อไปถ้าเกิดเกลือแบบนี้ใช่ไหมพูดแล้วเขินจังเลยว่ะกูพูดอย่างนี้ทุกเกมเลยนะบางทีก็เขินจังกดซุยฟงเลยครับ มาเลยน้องเบบี อัพเลยครับแบบไม่ต้องคิดอันนี้คือตัวตีแรงที่สุดของตอนนี้แล้วครับ
黒崎一護15歳、現在死神業代行。
ซุยฟงอยู่ไหนจ๊ะนี่โอ้โห
すまんな。私のスズメバチは
นางออกแนวในการ์ตูนนางค่อนข้างเบียวใช่ไหมซึนอย่างนี้เขาเรียกว่าซึนนะครับ
必殺といった一撃にしか感じなかっただろう。
เรียกว่าซึนนะ อัพแบบไม่ต้องไปคิดแบบไม่ต้องใยดีเลยครับอัพแบบ max เลยแล้วเราเอาเพื่อนเอาไปเล่นลุยด่านแล้วก็หาพระเอก พ่อพระเอกอีชินอีกตัวหนึ่งเป็นแทงแค่นี้เล่นผ่านด่านแบบสบายๆนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องไปหาซ้ำอยู่ดีเห็นไหม เนี่ยมันมี super attack อีชัดเมนครับแรงมาก อิจิโกะตัวแจกนี่เทียบไม่ติดครับพูดจริงๆนะอิจิโกะเดี๋ยวต้องไปรอร่างบางไคครับร่างบางไคโหด tier S เหมือนกันแต่ยังไม่มานะร่างบางไคโหดมากอิจิโกะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปตีสด่านหนึ่งแล้วกันมา เดี๋ยวขออนุญาตพูดเห็นไหมมีซุยฟงมาขายอีก100 เศษครับโอ้โหเพื่อนๆสามารถซื้อได้ <laughs> มันขายตั้งแต่วันสมมติตอนนี้เพื่อนๆเกลือทำไงนะครับกดเฟื่องฟันเฟืองเห็นไหมกด server list เลยครับแล้วก็เลือก save ใหม่แค่นั้นเองทำไปเรื่อยๆก็อย่างที่บอกเอาวันนี้สบายให้เอาซุยฟง1แล้วก็เป็นในส่วนตัวที่4อีกชินพ่อพระเอกขอแค่2ตัวนี้พอเล่นยาวได้เลย ถ้าเกิดปู่ยามาโตะมาก็ใครสาวกปู่ก็ไปรีใหม่อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ เอาไปว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันที่แบบกำลังงงอยู่เฮ้ยทำไมเกมนี้มันแจกแปลกๆวะมันต้องทำยังไงถึงได้ตั๋วใช่ปะไอตอนแรกหมีเข้ามาเล่นงงๆเกมอะไรแม่งแจกตั๋ว3ตัว <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับก็ขอให้คนเล่นเกม บีดอะไรมันหลายชื่อขอดูชื่อมา Bleach Soul Reaper อย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เอางี้มีใครได้ปู่ไหมวันนี้ถามงี้ดีกว่ามีใครได้ปู่ยามาโตะไหมตัวที่3อ่ะหรือว่าโยโรอิจิตัวที่5มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อย จะได้ช่วยผู้เล่นด้วยครับเพราะว่าผู้เล่นบางคนไม่รู้นะทุกวันนี้ยังมีคนไปรีหาปู่อยู่เลยแล้วเขาบ่นในบอร์ดอยู่นะครับทำไมไม่มีปู่เลยครับปู่ผมอยู่ไหนผมรับตัวละ500 บาทมีใครมาขาย เผื่อทุกคนจะได้รู้ไงหมีพูดถูกไหมครับแล้วเจอกันนะครับ